ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีมวยไทย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เทียบกันเลยคู่เอกเราคงเคยเห็นยืนประกบกันมาแล้วแล้วก็เคยเห็นชกกันมาแล้วนะครับสำหรับมวยคู่นี้โจนาธานดิเบลล่าสูง 157 เซนติเมตรอายุ 29 ปี นักชกอิตาลีแคนาดาครับ 3 ฟอร์มหลังของเขาล่าสุดชนะคิกบ็อกซิ่ง 3A ไก่ย่าง 5 ดาวมาแบบเอกฉันท์ครับในศึก ONE 172 ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ย้อนกลับไปสักหนึ่งไฟต์ครับเขาชนะคิกบ็อกซิ่งรุยโบเทโฮในศึก ONE Fight Night 26 ครับ 7 ธันวาคม 2024 และถ้าแพ้ครับก็คือแพ้พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนี่แหละครับ 3 ไฟต์ชนะ 2 แพ้ 1 ก็คือแพ้พระจันทร์ฉายในศึก ONE ลุมพินี 68 แต่ว่าฟอร์มรวมๆในรายการ ONE ของโจนาธานดิเบลล่าคือชนะ 4 แพ้ 1 ครับเขาชนะจางเป่ยเหมียนในไฟต์เปิดตัวแล้วก็มาชนะแดเนียลวิลเลียมก่อนที่จะได้เจอกับทางพระจันทร์ฉายเป็นการชิงแชมป์ก็แพ้พระจันทร์ฉายไปครับพระจันทร์ฉายแหละครับพระจันทร์ฉายหลังจากต่อยกับโจนาธานดีเบลล่าในไฟต์ล่าสุดเขาก็ได้ชกอีกหนึ่งครั้งคือการชกป้องกันแชมป์มวยไทยกับทางเอลิสบาโบซาในศึก ONE Fight Night 28 เขาก็เอาชนะ TKO เอลิสบาโบซาในยกที่ 4 ครับ ถ้า 3 ฟอร์มหลังของพระจันทร์ฉายก็ชนะรวดครับ แต่เอาจริงๆครับ ต้องยอมรับว่าพระจันทร์ฉายเนี่ยไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่ปี 2023 ครับ เขาแพ้ไฟต์ล่าสุดคือ 20 พฤษภาคม 2022 ในศึก ONE 157 ที่เพชรมรกตเจอกับทางจิมมี่ ตอนนั้นเขาแพ้ TKO ให้กับทางโจเซฟราซิริครับ หลายคนน่าจะจำกันได้ติดตา ไฟต์ที่พระจันทร์ฉายบอกอู้ไม่เอาละแตกเยอะนะขอไปรักษาตัวแล้วก็มาแก้มือใหม่ดีกว่า พระจันทร์ฉายหลังจากแพ้โจเซฟราซิลิเขาก็มาชนะคมเพชรในศึก ONE ลุมพินี 1 แล้วก็มาชนะน็อก 3A ในศึก ONE ลุมพินี 22 มาชนะคิกบ็อกซิ่งอัคคามฮาเมดีในศึก ONE ลุมพินี 34 และก็มาแก้แค้นโจเซฟราซิลิครับชนะน็อกโจเซฟราซิลิยกที่ 1 ในศึก ONE ลุมพินี 46 ก่อนจะมาชกกับทางโจนาธานดีเบลล่าในศึก ONE ลุมพินี 68 แล้วก็มาชนะ TKO เอลิสบาโบซ่าศึก ONE Fight Night 28 ครับ ฟอร์มรวมๆของพระจันทร์ฉายในรายการ ONE คือชนะ 7 แพ้ 1 ครับ นี่คือพระจันทร์ฉายนักชกวัย 30 ปีเจ้าของตัวสูง 163 เซนติเมตรรูปร่างช่วงชกไปอยู่ที่โจนาธานดีเบลล่าในขณะที่ฟอร์มการชกก็ขี่อยู่ที่พระจันทร์ฉายเลยครับ เราเห็นแล้วความแตกต่างรูปร่างช่วงชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยความเร็วเท่านั้นคือคำตอบครับ วันนั้นดีเบลล่าไปไปมามาเนี่ยพลาดครับดูว่าช้าแล้วก็จังหวะการดักออกผู้ต่างๆนานาเนี่ยเป็นของพระจันทร์ฉายที่ทำได้ดีกว่าก็แพ้คะแนนพระจันทร์ฉายไปครับมาดูว่าเขาจะแก้เกมมาได้ยังไงเห็นข่าวด้วยบอกว่าดีเบลล่าตีข่าวออกมาว่าอุ้ยเรื่องกับเมียเนี่ยแฟนนะฮะแฟนบอกว่าต้องไปชนะพระจันทร์ฉายมาก่อนถึงจะได้แต่งงานเพราะฉะนั้นแล้วแรงบันดาลใจไฟต์นี้น่าจะต้องทุ่มสุดตัวเลยครับหากเขาชนะพระจันทร์ฉายไม่ได้ในไฟต์นี้โอ้ก็น่าจะลำบากเลยครับแต่เขาน่าจะมาสู้เต็มที่อย่างแน่นอนครับในขณะที่พระจันทร์ฉายเองก็ฟิตแล้วก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกดไลค์กดติดตามเจอกันคลิปต่อไปครับ